เอา ระหว่างถอดน็อตนะถอดน็อตข้างล่างสี่แฉกสองตัวข้างล่างแล้วก็เบอร์เป็นหกเหลี่ยม ข้างซ้ายและข้างขวาทีนี้เราดึงได้เลยมันไม่มีล็อกอะไรนะ ทีนี้ ตัว วี ถอดน็อตสองตัว อ๋อสองตัวนะเป็นสี่แฉก วิธีถอดนะครับ ดึงทางนี้ก่อน นี้นี้มันจะออกมาทางนี้มันจะออกมานะสองข้างทำเหมือนกัน ถ้าดึงยากใช้อุปกรณ์งัดที่เป็นพลาสติกนะครับดึงงัดทางนี้ งัดทางข้างนี้นะครับเนี่ยมันจะโป๊ะออกมา แล้วเราก็ดึง แค่นี้เองนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเหลือตรงกลาง ต้องดูระหว่างตรงนี้ดูเส้นกลางนี้ไว้เราลองดึงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ทำอย่างนี้ เนี่ยตรงนี้มันจะอ้าออกมานะครับตรงจะอ้าออกมาปุ๊บเราลงมาอย่างนี้ นี่เองก็จะได้แล้ว หนึ่งชิ้น นะเราดูคลิปเนี่ยมันจะเสียบระหว่างรูนะ ต้องระวังระวังมันหักหน่อย แล้วดึงให้ถูกทางมัน ทีนี้มาที่ชิ้นนี้ ชิ้นข้อคอ ข้อคอน่ะเราดึงได้เลยมันไม่มีน็อตนะเอานิ้วแหย่เข้าไปในรูนี้ แหย่เข้าไปในรูนี้นะแล้วดึงปุ๊บเนี้ยมันออกมาละนะไอ้ข้างหนึ่ง ปุ๊บเนี่ยออกละหาให้ตรงแล้วก็เอาออกมาแค่นี้เองนะมีกิ๊บสี่อัน ระวัง ก็ถอดคิ้วไม้ คิ้วไม้ชิ้นนี้ จะมีน็อตหนึ่งตัว ออกมาปุ๊บ ที่ออกคือดึงขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนิ้วแหย่เข้าไปปุ๊บ แล้วงัดตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ จะมีที่อยู่อันหนึ่ง ค่อยดึงออกมาแค่นี้เอง นี่ ทีนี้วิธีถอดหน้ากากชิ้นดำชิ้นใหญ่ นะมันจะมีน็อตทั้งหมดสี่ห้าตัวถอดชิ้นนี้ก่อนหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะ ตัวที่สองอยู่ตรงนี้ ตัวที่สาม ข้างล่างตรงนี้เลย อ่า ตัวที่สี่ข้างล่างอย่างนี้ ตัวที่ห้าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ครับ อ่า นี่วิธีถอด วิธีถอดดึงตรงนี้ก่อน ดึงแบบนี้ออกก่อนโอ้เนี่ยจะเป็นกิ๊บสีฟ้าเหมือนกัน แล้วก็มาดึงข้างหลังตรงนี้ เนี่ยเรียงตรงนี้ครับดึงออกมาปุ๊บเนี่ยออกแล้วเห็นไหมแล้วก็เราเอานิ้วแหย่เข้าไปในร่องนี้ สไลด์ตามปุ๊บเนี่ยออกแล้วแล้วก็มาดูข้างบน เรียบตรงนี้ ค่อยๆดึง ปุ๊บนะออกแล้ว นี่เหลือข้างล่าง ล่างเนี่ยนิ้วแหย่เข้าไปร่องนี้ เนี่ยก็ออกแล้ว แค่นี้ นะ ทีนี้เหลือชิ้นชิ้นนี้ นี่จะมีน็อตสามตัวถอดครับตรงนี้ เดี๋ยวชิ้นนี้มันจะมีน็อตแอบข้างหลังตัวหนึ่ง อยู่ด้านใน อยู่ข้างในนี้เลย นะครับมันดันจะมองยากหน่อยถ้ามองไม่เห็นใช้ไฟส่อง นี่ครับ มองเข้าไปจะมีน็อตสีขาวสองตัวน็อตสีแฉก ให้ห่อถอดตัวล่างนะครับ นะครับเป็นน็อตสีแฉกสีขาวอย่างเงี้ยสองมีตัวเดียวข้างในเอาห่อตัวล่าง อันนี้แล้วเราก็ดึงชิ้นนี้ได้เลย อ่าแค่นี้ ได้แล้ว ไป โอเคทีนี้มาที่กล่องคุมนะกล่องคุมมีสองอัน เราใช้เคเบิลไทนะที่มีให้ เสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปในรูนะ ไปปุ๊บนะแล้วก็ไม้มัด มัดไว้ในนี้มัดที่ที่โครงเหล็กหน้ากากเนี่ย นะครับโครงเนี้ยโครงเหล็กอันเนี้ย นะครับเราสอดเข้าไป เราก็ลอดลอดออกมานะครับลอดออกมาปุ๊บก็มาเสียบเข้ากับรูของกล่องเนี่ย เสียบลงมา ติ่งข้างๆเนี่ย เสียบเข้าไปแล้วก็มัด มันจะแนบอยู่ระดับนี้พอดี นะมันจะแนบอย่างนี้พอดี นะ แล้วก็ดึงเลย แค่นี้ครับถอยไว้ก่อนทีนี้มาที่รีเลย์ชุดสายไฟ สายไฟชุดนี้ นะเอาเป็นไทยเป็นยาว ต่อเข้าไป ทั้งสองอันอย่างนี้ แล้วก็หาที่มัด เรามัดไว้ที่ตรงนี้ ชุดสายไฟเนี่ยไอ้สายไฟใหญ่ๆเนี่ยตรงเนี้ย แนบแนบข้างไว้ ให้มันอยู่ลักษณะประมาณนี้ ให้อยู่ลักษณะประมาณนี้แค่นี้ก็แน่นละ นะแล้วก็ทีนี้จะมีปลั๊กสองชุด ปลั๊กสองชุดนะนี่ปลั๊กปลั๊กดำกับปลั๊กขาวปลั๊กขาวเสียบเข้า นี้ที่มาจากกล่องที่เรามัดเมื่อกี้เสียบเข้าไปก่อนเลย อ่าเสียบเข้าไปก่อน ปึ๊บอ่าทีนี้ปลั๊กดำเสียบเข้าปลั๊กไฟหน้าคือปลั๊กนี้นี่คือปลั๊กไฟหน้าดึงออกมาปึ๊บ ด้านด้านตัวเล็กเสียบเข้าปลั๊กเดิมมัน อ่าส่วนด้านใหญ่เสียบเข้าไฟหน้า เข้าไฟหน้านี้อ่ะแค่นี้เองนะแล้วก็ มัดมัดไปเลย มัดเก็บไปเลย แค่นี้เองดึงไว้ความดึงหลวมพอ ทีนี้มาที่สวิตช์นะสวิตช์สวิตช์เปิดปิดจะเป็นอย่างนี้อันนี้เขาใช้แบบสวิตช์แบบที่ถูกกระจก แล้วก็ขันน็อตอันนี้เขาใส่เป็นบาร์มาแล้วถ้าบางคนที่ไม่ไม่ใส่บาร์มันจะมีน็อตกับบูทมาให้ต่างหากไปยึดสวิตช์เลย นะถอดออกก่อน ปึ๊บ สวิตช์ก็มันไม่มีสองรูนะใส่รูใหญ่ รูใหญ่ปุ๊บนะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็บูทใส่เข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ ขันน็อตได้เลย เนี่ยสวิตช์จะอยู่อย่างนี้พอดีนะจะใกล้ๆมือเลย อืม ทีนี้สายสายลอดเข้าไปในนี้ก่อน ลอดเข้าไปหลังหลังกระปุกปั๊ม ลอดเข้าไป ก็งออย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ถอดน็อตฝาครอบแฮนด์ตรงนี้ตัวหนึ่ง นะ ดึงขึ้นมาเลย อย่างเงี้ยแล้วก็สอดเข้าไป เพราะมันจะไปโผล่ข้างล่างตรงที่เราทำชุดสายไฟข้างล่างเมื่อกี้พอดีสอดเข้าไปเลย อ่ะแล้วเนี้ยแล้วก็ปิดไปเลย นะครับแล้วก็ขันน็อตปิดไปเหมือนเดิม อ่าทีนี้เราจะมาใส่ไฟเริ่มการใส่ไฟข้างล่างกันนะคราวนี้เลือกใส่ไฟที่อยู่ตรงนี้อยู่ที่บังโคลนหน้านะ ถอดน็อตถอดน็อตออก อ่า ขาของมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก่อนอื่นมันจะมีบูทอย่างเงี้ยข้างมันจะมีอย่างนี้ เนี่ยมันจะซ้อนกันซ้อนกันอย่างนี้นะ แล้วก็น็อตมีน็อตหกเหลี่ยมอย่างนี้ตัวหนึ่งสอดเข้าไป ให้มันทะลุสองตัวไปเลยอย่างนี้มันก็จะได้อย่างนี้ เราไขเข้าไปเลย นะฮะแล้วก็ เราก็เลือกตำแหน่งเลยครับอยากได้ อยากให้มันห้อยหรือว่าอยากให้มันเชิดมาข้างหน้าก็อยู่ที่ขาตัวนี้อย่างเดียว เนี่ยให้อยู่ลักษณะประมาณนี้ก็ได้กำลังดี นะ นี้ขาขาสเลดของของตัวไฟ นี่มันจะสอดเข้าไปอย่างเงี้ย เรา เราใส่มันเข้าไปก่อน นะครับ น็อตมันจะมี แหวนตัวแหวนเข้าไปก่อน แหวนเข้าไปแล้วก็ อย่างนี้
สวมแหวนยังไงนะครับ
ครับสูบสูบแหวนเข้าไปก่อนครับไม่แหวนคลายใส่ด้านไหนก็ได้ ขันไว้หลวมๆก่อนนะ ขันไว้หลวมๆก่อน ทำทำทำสองข้างเลยก็ได้ สวมแหวนไว้ก่อน แล้วก็ใส่ อ่าทีนี้เรามา ลอดสายสายที่มาจากกล่องกล่องคุมข้างบนที่เรามัดเมื่อกี้นะเราต้องเสียบเข้าตัวไฟนะเราเราลอดเรามัดไปตามตามสายเบรกเนี่ยนะ เรามัดลงมาร้อยไปเรื่อยๆนะเอาทีละเส้นเราต้องเสียบเข้ากับตัวตัวไฟก่อน นะอันนี้เราเอามาเอามาเสียบที่ปลั๊กกับตัวไฟนี่ข้างล่างเลยนี่เลย ที่ไฟอ่ะมันที่ที่ปลั๊กมันจะเป็นร่องร่องของมันอยู่มันจะบังคับเลยเนี่ยมันจะมีลูกศรอยู่ลูกศรของสองฝั่งเนี่ยต้องตรงกัน นะแค่นี้ครับเนี่ยเราก็หมุนเราเป็นเกลียวหมุนไปอีกทีหนึ่งนะ สองข้างทำเหมือนกัน ลอด ล้อหลังล้อหลังโช้คนะล้อหลังโช้คก่อนปึ๊บ เนี่ยเราก็มาเสียบเสียบที่ที่นี่ หาลูกศรหาลูกศรให้ตรงกัน นะลูกศรทั้งสองฝั่งจะต้องตรงกัน แล้วก็หมุน ล็อกไปเลย อ่า นะ นี้เรา เรามัดก่อนเรามัดปลั๊กไว้ก่อน มัดปลั๊กไว้กับกระบอกโช้คก่อน มัดก็มัดตรงตรงที่มันตัวหมุนนะครับมัดตรงกลางมันพอดีเนี่ย มัดแน่นไปเลย นะดึงแน่นไปเลยนะสองข้างทางเหมือนกัน ทางข้างซ้ายนี่ก็ตรงนี้ ลอดลอดเคเบิลไทไปก่อน ดึงเข้าไปหน่อยนึง แล้วก็เนี่ยจับจับมันมา แบบนี้ ดึงแน่นไปเลย ทีนี้ รวบรวบสายสองข้างมาให้มันมาเจอกัน เราจะทำยังไงก็ได้ครับตามเราสะดวก เราต้องต้องทำอย่างเมื่อกี้ให้อย่างได้เมื่อกี้เลยนะ นะครับเดี๋ยวแล้วก็เนี่ยเลือกเอาเส้นเล็กเอาเอาเส้นไทยเส้นเล็กแล้วมัดมัดไปตามไปตามแนวสายสายเบรกเดิมเลย จัดจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ครับเนี่ยก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆ สักสามสี่เส้นก็น่าจะ แน่นแล้วล่ะ จัดให้มันเป็นระเบียบ
ก็คือณจุดๆนี้อยู่ที่ลูกค้าว่าลูกค้าจะต้องการให้มันแน่นหรือว่าจะต้องการไว้ตำแหน่งไหนมากกว่า
ให้มันจะอยู่ยังไงอ่าให้มันหลวมๆ
อ่าอันนี้อยู่ที่ลูกค้าเลยครับ
เดี๋ยวเราที่ร้านเราติดตั้งจะทำอย่างนี้ให้
ใช่ครับ
ขึ้นไปตามแนวสายเบรกเลย จัดให้มันเป็นอย่างเป็นคู่คู่คู่กันไป ครับแค่นี้เองแล้วก็เดี๋ยวตัดจะให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง
ที่เหลือก็ตัดหาง
นะครับ
cable tie ให้เรียบร้อยครับ
ครับตัดหางเคเบิลไททิ้งให้หมดเลยนะ แค่นี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองไฟกันนี่เดี๋ยวมาลองเปิดดูก่อนนะเป็นไงเปิดกุญแจกุญแจเลยนะ แต่ก่อนสวิตช์ที่เราใส่เปิดปิดคือตัวนี้นะ เปิดปุ๊บนะไฟติดละ นะครับ นะครับ อ่าไฟสูงเปิดยังไงไฟสูงเปิดที่สวิตช์เดิมแต่เป็นสายสีเหลือง ไฟสูงสายสีเหลืองนะครับกดพาร์ทได้ กดค้างได้นะครับ นะครับ เนี่ยวัดพาร์ทได้ กดค้างได้ แล้วทีนี้ถามว่าปิดอยู่ใช้ได้ไหม จะใช้ไฟสูงได้ไหมใช้ได้ครับนี่คือปิดแล้วนะเปิดไฟสูงนะครับพาร์ทได้นะพาร์ทได้เปิดไฟสูงค้างได้ทำได้หมดทุกอย่างนะครับอ่า แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาประกอบชุดสีกันต่อ อ่ะประกอบชุดสีนะเริ่มจากชิ้นนี้ก่อน สอดสอดอันนี้เข้าไป แล้วก็รูนี้แล้วก็รูนี้ จะให้ตรงแล้วก็เราก็ตบแค่นี้เอง ครับ หาน็อต น็อตสามจุดเหมือนเดิม ข้างหลังตรงนี้น็อตขาวเป็นสี่แฉกน็อตขาว เข้าไป สองจุดนี้เป็นน็อตสี่แฉกดำ เข้าไป อ่าแล้วก็มาประกอบชิ้นนี้ต่อนะชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่จะใส่ยากหน่อยใส่เข้าไปก่อนปุ๊บ อ่ะ ไปเอามุมเนี้ยมุมเนี้ยเข้าไปก่อน ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ดันไปข้างหน้า เนี่ย แล้วก็เอาไอ้คลิปเนี้ยเนี่ยใส่เข้าไป เนี่ยใส่เข้าไปก่อนใส่เข้าไปก่อน อ่ะ แล้วเรามองมองดูข้างในนี่ดีๆมันจะมีรูอยู่อันหนึ่งพยายามดันดันมันเข้าไปให้ได้ เนี่ยเราก็ตบตบเลยนะทีนี้อยู่ที่ตรงนี้ ไอ้กิ๊บที่เราดึงเมื่อกี้เราตบเข้าไปเลยเนี่ยเข้าไปแล้วก็เอาเนี้ยตบไปเลย นะครับตบเข้าไปเลยแค่นี้เอง นะแล้วก็ขันน็อตเหมือนเดิม ตรงนี้น็อตขาว ก็ตรงนี้ ตรงนี้ ก็ตรงนี้ข้างล่าง แล้วก็คิ้วไม้ มาชิ้นนี้ วิธีใส่วิธีใส่นะเอาไอ ไอเหลี่ยมอันเนี้ยเข้าไปใน เข้าไปในนี้ก่อนเข้าไปในรูนี้ก่อน เนี่ยใส่เข้าไป ใส่เข้าไปก่อนโป๊ะเนี่ยแล้วก็ไอคลิปฟ้าเนี่ย คลิปฟ้าเนี่ยนะ กดเข้าไป ไปปุ๊บแล้วเราก็กดข้างหน้ามุมแหลมเนี่ย นะกดปุ๊บนะดังละนี่เองเข้าแล้ว แล้วก็คาน็อตตัวเดียว อย่างนี้ แค่นี้เองนะ แล้วก็ชิ้นครอบคอชิ้นนี้ ตบเข้าไปเลย จัดให้มันอยู่ตรงกลาง จัดให้มันตรงเรียบร้อยก่อนแล้วก็ตบเข้าไปตบล่างก่อนแล้วก็ตบบน เนี่ย เนี่ยแค่นี้เองได้แล้วนะ อันนี้ตัว V ตัว V นะ มันจะมีกิฟตรงนี้ กิฟตรงนี้นะ เรา ถ่างมันออกก่อนถ่างมันออก เนี่ยแล้วเราพยายามจัดให้มันอยู่ตรงกลาง เราใช้อย่างเงี้ยกดกด ให้ให้ ให้ร่องเนี้ย มาเกี่ยวกับตรงเนี้ย นะให้มันจะเกี่ยวกันพอดีคือใส่แล้วกดลงอย่างเงี้ยครับ กดตรงๆ นะแล้วกดเนี้ยมันจะเข้าแล้วนี่จะเหลือตรงนี้ เนี่ยเหลือตรงนี้เรากดกดเข้าไป เนี่ยนะกดเข้าไปได้ละนี่เหลือคลิปตรงนี้เราก็แค่ งอแล้วกดให้มันเข้าไปแล้วก็กด เข้าละ แล้วก็ใส่น็อตสองตัว แล้วก็ชิ้นใหญ่ชิ้นสุดท้ายชิ้นใหญ่เลยอ่าก็ง่ายๆใส่เข้าไปนี้ ใส่น็อตข้างล่างสี่แฉกน็อตขาวนะน็อตขาว ใส่เข้าไปข้างในสองตัว นี่ก็จะเป็นน็อตหน้าหกเหลี่ยมหกเหลี่ยม นะใส่ข้างบนตรงนี้เลย ตรงนี้ วันนี้จะมีเหลือหน้ากากข้างล่างสองตัว นะอยู่ข้างล่างคือตรงนี้ นี่เลยอยู่ข้างล่างนี่เลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ อ่า ก็น็อตสีขาวหนึ่งตัว ที่อยู่ข้างในที่อยู่ข้างในเลย น็อตอยู่ข้างในเลย นะครับ แล้วข้างในเนี่ยตัวล่างใส่ตัวล่าง นะครับเป็นไงนะตัวล่างมันจะมีบนกับล่างครับใส่ตัวล่าง ใส่เข้าไป ถอยเข้าไป แค่นี้เองครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ มือจ้าไป